หากเราจะกล่าวถึงพระราชกิจสำคัญ และนับว่าเป็นพระราชกิจในลำดับแรกๆ เมื่อเริ่มต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด หนึ่งในนั้นก็คือการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งเป็นสภาสูงอันประกอบไปด้วยเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ห้าพระองค์ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา และคอยช่วยเหลือพระองค์ในระยะเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านจากรัชกาลที่หกเข้าสู่รัชกาลที่เจ็ด แม้ในระยะแรกเริ่มนะครับ สภาแห่งนี้จะได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก เพราะพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ทรงยอมรับว่าพระองค์เนี่ยยังขาดประสบการณ์ในการบริหารประเทศ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ และเป็นที่ทรงไว้วางพระราชฤทัย ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและคอยช่วยเหลือพระองค์ในระยะเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ แต่ต่อมาสภานี้กลับถูกตั้งคำถามว่าเป็นสภาที่ปรึกษาหรือเป็นสภาบริหารราชการแผ่นดินร่วมกับพระมหากษัตริย์ เพราะต่อมาได้กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญ ที่คณะราษฎรกล่าวอ้างว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบริหารราชการแผ่นดินภายใต้เงาของอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ชั้นสูงเหล่านั้น และทำให้การพระราชทานรัฐธรรมนูญมีความจำเป็นต้องเนิ่นช้าออกไป จนเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราจึงจะมาทำความรู้จักกับอภิรัฐมนตรีสภากัน ว่าสภาแห่งนี้มีกำเนิด มีที่มา มีบทบาท และจุดสิ้นสุดของสภาแห่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพียงสามวัน หลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้จัดตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินขึ้นสภาหนึ่ง เรียกว่า อภิรัฐมนตรีสภา และได้ทรงแต่งตั้งเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ห้าพระองค์ ซึ่งเคยรับราชการมาตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นที่ทรงไว้วางพระราชฤทัย ให้ดำรงตำแหน่งอภิรัฐมนตรี ประกอบด้วย พระองค์ที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ และทรงเป็นสมเด็จพระโสธรานุชาในรัชกาลที่ห้า ภายหลังทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช พระองค์ที่สอง สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต พระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า ภายหลังทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระองค์ที่สาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจิตรพงศ์ กรมพระนริศรานุวัติวงศ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ภายหลังทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจิตรพงศ์ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระองค์ที่สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระดำรงราชานุภาพ พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ภายหลังทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระองค์ที่ห้า พระเจ้าพี่ยาเธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ พระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า โดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ กรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากร ขณะดำรงตำแหน่งราชเลขานุการฝ่ายต่างประเทศ ได้ทรงเล่าเกี่ยวกับการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภาในครั้งนั้นไว้ว่า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัย เริ่มทรงรักษาราชสมบัติ ณ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เสนาบดีสภาตกลงให้กล่าวถึงพระองค์ว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา จนกว่าจะได้ทรงรับราชาภิเษก ภายในสองวันนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งคณะอภิรัฐมนตรีขึ้น สำหรับมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาราชการแผ่นดิน และราชการในพระองค์ การที่ตั้งคณะที่ปรึกษาขึ้นนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเป็นพระราชดำริมาแต่แรก เพราะข้าพเจ้าจำได้ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ภายหลังเสวยราชเพียงวันเดียว มีรับสั่งให้หาข้าพเจ้า เวลานั้นเป็นราชเลขานุการฝ่ายต่างประเทศ และเลขานุการเสนาบดีสภา ขึ้นไปเฝ้าด้วยเรื่องราชการอื่นๆแล้ว เลยมีพระราชดำรัสเล่าให้ฟังด้วยว่า ทรงพระราชดำริจะตั้งคณะที่ปรึกษาชั้นสูงขึ้นไว้ สำหรับทรงปรึกษาราชการทั่วไป ระหว่างที่ยังทรงใหม่ต่อหน้าที่ ส่วนที่จะเรียกชื่อคณะอย่างไรนั้น มีผู้แนะนำถวายว่าให้เรียกสมุหมนตรี ข้าพเจ้าได้กราบบังคมทูลเป็นความเห็นส่วนตัวว่าไม่รักชื่อนั้น เพราะเป็นชื่อสำหรับบุคคลอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชทรงตั้งไว้เป็นทำนองกีรติศักดิ์ มิได้มีหน้าที่อันใด ผิดกับพระราชประสงค์ที่จะทรงใช้ จึงโปรดเกล้าว่าอีกชื่อหนึ่งซึ่งมีผู้แนะก็คือ อภิรัฐมนตรี ซึ่งเป็นคำใหม่ ข้าพเจ้าเห็นว่าแต่ก่อนเคยมีรัฐมนตรี เป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าแผ่นดิน และเป็นผู้พิจารณาร่างกฎหมาย เวลานั้นไม่ได้ใช้คำนี้สำหรับหัวหน้ากระทรวง แต่ไม่ใคร่จะได้ทำหน้าที่แล้ว เพราะเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป หน้าที่ที่ยังคงมี นานๆทีก็เพียงเป็นที่ปรึกษา ฉะนั้น คณะใหม่ที่ทรงพระราชดำริจะตั้งขึ้นนี้ หน้าที่เจาะจงเป็นที่ปรึกษา แต่เพราะทรงเลือกเฉพาะบุคคลชั้นสูงที่เคยงานใหญ่ๆมามากแล้วจริงๆ จะเติมอภิเข้าไปให้สูงกว่ารัฐมนตรีปกติก็ควรอยู่ จึงได้กราบบังคมทูลสนับสนุนคำว่า อภิรัฐมนตรี ด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า ตั้งเจ้านายที่เคยทรงงานใหญ่ๆเป็นอภิรัฐมนตรีห้าพระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ซึ่งเคยทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหม เป็นผู้บัญชาการทหารบกและเรือ เป็นจเรทัพบก และเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินต่างพระองค์หลายคราวในรัชกาลที่หก สอง สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต ซึ่งทรงเคยเรียนและสอบไล่ได้เป็นนายทหารบกในกองทัพเยอรมัน แล้วเข้ามารับราชการอยู่ในกองทัพบกเล็กน้อย แต่ต้องย้ายไปเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ โดยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริเห็นเหมาะสม และทรงทำหน้าที่นั้นได้เป็นอย่างดี จนได้ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ คราวที่แยกทหารเรือออกไปตั้งเป็นอีกกระทรวงหนึ่งต่างหาก ต่อมาเมื่อขาดเสนาธิการทหารบกในรัชกาลที่หก ได้ทรงย้ายมาเป็นเสนาธิการทหารบก สาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งทรงเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ ทรงทราบขนบธรรมเนียมราชการในพระราชสำนัก และราชประเพณีทั้งปวง เคยทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ กระทรวงกลาโหม กระทรวงวัง ทั้งทรงเป็นอัครศิลป์ด้วย สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระดำรงราชานุภาพ ซึ่งทรงเป็นอำมาตย์ผู้ใหญ่ในราชการพลเรือน เคยทรงจัดตั้งกระทรวงธรรมการขึ้น แล้วจัดการปกครองหัวเมืองทั่วพระราชอาณาเขต ทรงจัดกระทรวงมหาดไทยสมัยนั้น ขึ้นจนเป็นกระทรวงที่เพียบพร้อมด้วยสมรรถภาพ ทั้งทรงเป็นอัครบัณฑิตทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีด้วย ห้า พระเจ้าพี่ยาเธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ ซึ่งทรงเป็นผู้ช่ำชองในราชการคลังและเศรษฐกิจ เคยเป็นเสนาบดีคลังและกระทรวงพาณิชย์ ทั้งทรงเป็นอัครบัณฑิตทางภาษาศาสตร์ พระราชดำริทรงตั้งคณะอภิรัฐมนตรีขึ้น ปรากฏว่าได้รับคำสรรเสริญทั่วไป ว่าทรงใช้ปัญญาของผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นประโยชน์ ทางต่างประเทศก็ชมว่าเป็นพระรัฐประศาสนนัยอันสุขุม คัมภีรภาพ เสียงคัดค้านที่เกิดขึ้นภายหลัง หาได้ออกมาในขณะนั้นไม่ สำหรับมูลเหตุที่ทำให้การจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภา กลายเป็นพระราชกิจสำคัญในลำดับแรกๆของรัชกาลที่เจ็ด เนื่องจากในเวลาที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ยังไม่ทรงมีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดินเท่าที่ควร ถึงกับมีพระราชบันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงเป็นม้ามืด เพราะทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้องในรัชกาลที่ห้า ที่ประสูติจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงไม่ได้เป็นที่คาดหมายว่าจะได้ทรงรับราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ เนื่องจากทรงมีพระเชษฐาที่ประสูติร่วมพระชนนีเดียวกัน ที่มีสิทธิ์จะได้สืบราชสมบัติก่อนพระองค์ถึงสามพระองค์ได้แก่ สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ สมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา และสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย แต่แล้วบรรดาพระเชษฐาเหล่านั้นก็ทยอยสิ้นพระชนม์ไปทีละพระองค์ โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสด็จทิวงคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย สิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา เสด็จทิวงคตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้น ในปีสุดท้ายของรัชกาลที่หก ลำดับการสืบราชสันตติวงศ์จึงตกมาถึงสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์สุดท้าย คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชา โดยในพระราชบันทึกของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่พระราชทานไปยังพระยากัลยาณไมตรี ดอกเตอร์ฟรานซิส บีแซ ได้แสดงพระราชดำริเกี่ยวกับสาเหตุที่จะต้องทรงจัดตั้งอภิรัฐมนตรีไว้ว่า กำเนิดของคณะอภิรัฐมนตรี เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การกล่าวถึงรายละเอียด ข้าพเจ้าได้อภิปรายเกี่ยวกับแนวความคิดเรื่องสภานี้กับมิตรสหายของข้าพเจ้าในบางครั้ง มาแต่ข้าพเจ้ายังไม่ทันคิดว่า ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสจัดตั้งสภานี้ด้วยตนเอง ซึ่งมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นผู้สนับสนุนที่เข้มแข็ง ก่อนหน้าพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนเสด็จสวรรคตเพียงหนึ่งวัน ข้าพเจ้าปรึกษาแนวความคิดนี้กับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช และสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระองค์แรกไม่ทรงกระตือรือร้นนัก เนื่องจากทรงคิดว่าเป็นการลดเกียรติภูมิของพระเจ้าแผ่นดิน แต่พระองค์หลังทรงกระตือรือร้นอย่างมาก เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จสวรรคตจึงตัดสินใจว่าควรจัดตั้งคณะอภิรัฐมนตรีในทันที เรามีเวลาเพียงสองวันที่จะเตรียมการประกาศ และหลังจากพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่แล้วสวรรคตสามวัน คณะอภิรัฐมนตรีจึงถูกจัดตั้งขึ้น โดยมีพระราชดำรัสไปยังองคมนตรี ตอนนี้ ข้าพเจ้าจะอธิบายถึงเหตุผลที่จัดตั้งสภานี้อย่างเร่งด่วน อย่างที่ท่านทราบดีว่าเมื่อใกล้สิ้นรัชกาล ประชาชนเริ่มหมดความเชื่อถือกษัตริย์พระองค์ก่อน และคำถามการสืบราชบัลลังก์เป็นเรื่องที่หลายคนวิตกอย่างมาก เจ้านายชั้นสูงพระองค์เดียวที่ทรงมีพระเกียรติยศอยู่บ้างก็คือ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ หลายๆคนอยากเห็นราชบัลลังก์ตกแก่พระองค์ แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงรอคอยพระประสูติการของพระอัครชายา และถ้าทารกพระองค์นั้นไม่ใช่พระโอรส ราชบัลลังก์ก็จะตกแก่พระอนุชาของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าเสียใจที่จะบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดถึง เพราะตัวข้าพเจ้านั้นเป็นเหมือนม้ามืด ไม่มีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศ นับว่าโชคเข้าข้างข้าพเจ้า เมื่อเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ พระเชษฐาของข้าพเจ้าสิ้นพระชนม์ลง ข้าพเจ้าจึงมีโอกาสเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หลายครั้ง เมื่อพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ที่พระนคร และตลอดระยะเวลาที่ประชวร ข้าพเจ้าโชคดีที่ได้รับความเชื่อมั่นจากเสนาบดีและเจ้านายชั้นสูงอย่างเพียงพอ ที่จะทำให้ข้าพเจ้าได้รับการเสนอชื่อให้ครองราชย์ด้วยความเห็นพ้องจากคนเหล่านั้น ข้าพเจ้ายังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต เมื่อข้าพเจ้าขึ้นครองราชย์ก็คิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะกระทำการบางสิ่งบางอย่างอย่างทันท่วงที เพื่อเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมาอีกครั้ง ซึ่งมีการตอบรับในทันที และข้าพเจ้าสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนมาได้จริงๆภายในวันเดียว ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระราชฤทัยที่จะทรงแต่งตั้งเจ้านายชั้นสูงห้าพระองค์ ซึ่งมีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นอภิรัฐมนตรี หลังการเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเพียงสามวัน โดยหลังจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แต่งตั้งองคมนตรีแล้ว ได้มีพระราชดำรัสแก่ที่ประชุมนั้นความตอนหนึ่งว่า เราคิดเห็นว่า ตามราชประเพณีซึ่งมีอยู่ในบัดนี้ พระเจ้าแผ่นดินมีมนตรีสำหรับเป็นที่ทรงปรึกษาหารือสองคณะด้วยกันคือ องคมนตรี ซึ่งทรงแต่งตั้งไว้เป็นจำนวนมาก สำหรับทรงปรึกษากิจการพิเศษอันเกิดขึ้นเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างคณะหนึ่ง กับเสนาบดีสภา ผู้บังคับบัญชาราชการกระทรวงต่างๆมีจำนวนหย่อนยี่สิบ สำหรับทรงปรึกษาหารือราชการอันกำหนดไว้เป็นหน้าที่ในกระทรวงนั้นๆคณะหนึ่ง แต่ยังมีราชการอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการสำคัญอย่างยิ่ง กล่าวคือ ที่จะคิดให้กิจการตลอดรัฐาภิปาลนโยบายของรัฐบาล เป็นอุปการอันหนึ่งอันเดียวกันทุกกระทรวงทบวงการ แต่ก่อนมาตกอยู่ตามพระบรมราชวินิจฉัย แม้มีพระราชประสงค์จะทรงปรึกษาหารือผู้อื่น ก็ได้อาศัยแต่เสนาบดีสภา เราเห็นว่ายังไม่เหมาะ เพราะเหตุที่เสนาบดีสภา สมาชิกตั้งตามตำแหน่งกระทรวงมีจำนวนมากนั้นอย่างหนึ่ง และล้วนเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจการกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนั้นอีกอย่างหนึ่ง เราจึงคิดจะตั้งมนตรีขึ้นใหม่อีกคณะหนึ่งเรียกว่าอภิรัฐมนตรีสภา ให้มีจำนวนสมาชิกแต่น้อย สำหรับพระเจ้าแผ่นดินทรงปรึกษาราชการทั้งปวงเป็นนิจ เพื่อจะได้เป็นกำลังแก่การที่ทรงพระราชวินิจฉัยราชการทั้งปวง ในการตั้งสภาอภิรัฐมนตรีนี้ ผู้ซึ่งสมควรจะเป็นสมาชิก จำเป็นต้องเป็นผู้ซึ่งมีความคุ้นเคยและชำนิชำนาญราชการมากมาแต่ก่อน และประกอบด้วยเกียรติคุณทั้งความปรีชาสามารถ สมควรเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยของพระเจ้าแผ่นดิน ตลอดจนมหาชนทั้งหลาย ดูเหมือนว่าการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีในครั้งนั้นจะมีผู้รู้อยู่ไม่มาก เข้าใจว่าคงรู้แต่เฉพาะเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นอภิรัฐมนตรี และข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิดบางท่าน สำหรับท่านอื่นๆคงจะได้รู้เมื่อมีพระราชดำรัสในที่ประชุมองคมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ดังที่หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ว่า วันนั้น ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่เฉลียงหลังตำหนักใหญ่ ราวเที่ยงวันได้ยินเสียงคนพึมพำพึมพำอยู่ที่โต๊ะเซ็นชื่อ โผล่ออกไปดูเห็นแต่งเครื่องแบบอย่างไปงานหลวงกันทั้งนั้น แล้วก็ไหลมาเทมาเป็นหมู่ๆทั้งหนุ่มทั้งแก่ไม่หยุดหย่อน ข้าพเจ้าไม่เข้าใจว่าพากันมาเซ็นชื่อกันทำไม วันนั้นก็เป็นแต่วันประชุมสภาองคมนตรีตามพิธีขึ้นรัชกาลใหม่ ไม่เห็นว่ามีอะไรแปลก เดินผ่านไปดูทางนั้น ก็เห็นผู้คนที่เข้ามาหน้าตาเบิกบานพูดจาหัวเราะต่อกระซิก แล้วก็รีบกลับออกไป ข้าพเจ้าพบภรรยาคนหนึ่งที่คุ้นเคยกันก็ไม่กล้าถามเพราะคนมา เจ้าคุณผู้นั้นแวะเข้ามายกมือไหว้กระซิบบอกว่าดีใจจริงๆ รู้สึกโล่งอก แล้วก็พูดดังๆว่า กระหม่อมทูลลาทีจะรีบไปที่อื่นต่อไปอีก แล้วก็ผลุนผลันรีบกลับไป เราทุกคนต่างงงว่าอะไรกัน ยังไม่เข้าใจ จนเสด็จพ่อเสด็จกลับมาจึงตรัสบอกว่า ทรงตั้งอภิรัฐห้าคน พ่อได้เป็นคนหนึ่ง สังเกตดูคนพอใจกันมาก ส่วนสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในฐานะผู้สนับสนุนพระราชดำริในการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภา และเป็นหนึ่งในเจ้านายที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอภิรัฐมนตรี ได้ทรงบันทึกไว้ในภายหลังว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้เกียรติอย่างสูง และน่าพอใจด้วยการอ้างถึงชื่อของข้าพเจ้าในพระราชบันทึกของพระองค์ ในหมู่ผู้สนับสนุนแนวความคิดของพระองค์เป็นกลุ่มแรก และมั่นคงในการจัดตั้งอภิรัฐมนตรี ข้าพเจ้าทำเช่นนั้นเพราะข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่า สภานี้เพียงลำพัง อาจจะใช้การได้สำหรับบริหารสยามให้ประสบผลสำเร็จ ภายใต้สถานการณ์แวดล้อมในปัจจุบัน ถ้าข้าพเจ้าจำได้อย่างถูกต้อง ข้าพเจ้าได้แสดงความคิดเห็นต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยว่า ข้าพเจ้าไม่คิดว่าการปกครองแบบอัครมหาเสนาบดี จะทำอะไรได้ในสยาม ดังนั้นจึงเป็นที่มาของศักดิ์ศรีและความพอใจในตัวของข้าพเจ้า ที่จะเห็นผลลัพธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดตั้งอภิรัฐมนตรี เพราะทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้าคิดไม่ผิดที่ให้การสนับสนุนพระองค์ และข้าพเจ้าหวังว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงทราบว่าเป็นความยินดีของข้าพเจ้า เมื่อนั่งในสภา ได้เห็นและรู้สึกว่าสมาชิกทุกคนตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินเรื่อยมา ได้ละทิ้งความมักใหญ่ใฝ่สูง และทำงานด้วยกันเพื่อผลประโยชน์ของสยามเพียงอย่างเดียว ครับ และทั้งหมดในวันนี้คงทำให้ทุกคนได้รู้จักอภิรัฐมนตรีสภามากขึ้น โดยเฉพาะความเป็นมาและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในสมัยรัชกาลที่เจ็ด แต่ถ้าจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาในคลิปเดียว ก็เกรงว่าเนื้อหาจะหนักและคลิปจะยาวจนเกินไป จึงขออนุญาตแบ่งออกเป็นอีกตอนหนึ่ง เพื่อสรุปถึงบทบาทและหน้าที่ของอภิรัฐมนตรีสภา สาเหตุที่ทำให้ความนิยมของอภิรัฐมนตรีสภาตกต่ำลง จนเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในเวลาต่อมา รวมทั้งการสิ้นสุดของอภิรัฐมนตรีสภา พร้อมกับระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสยาม ท้ายที่สุดนี้ ผมคงต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลได้แก่ พระราชดำรัสทรงตั้งอภิรัฐมนตรีสภา จดหมายเหตุบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยหกสิบแปด ฉบับที่พระยาประกาศอักษรกิจ เสงี่ยมรามนนท์ เรียบเรียง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ เจ็ด โปรดเกล้าให้พิมพ์เป็นที่ระลึกในการเชิญพระบรมอัฐิเสด็จคืนสู่พระนคร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็น ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ของหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุล ของสำนักพิมพ์มติชน และอวสานสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสยามของเบนจามิน เอ บัสสัน ของมูลนิธิโครงการตำราสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ